สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็น อี พี ที่สองนะครับ จะพยากรณ์ครอบคลุมชะตาชีวิตของทุกคนด้วยคำถามยอดฮิตที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด ห้า เรื่องสำคัญก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับ อย่านำมาติดตามรับฟังกันในคลิปนี้ ส่วนดาวย้ายนะครับ ก็พยากรณ์ไปแล้วคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังด้วยเนาะจะได้รู้เรื่องของการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างมันอยู่ที่ดาวย้ายนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นการครอบคลุมทั้งหมดในสิ่งที่เราควรจะทราบในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ลัคนากรกฎทางซ้ายมือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับสำหรับคนกรกฎ ดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์ไม่สามารถนำมาพยากรณ์อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้ แต่ไม่มีใครนำมาพยากรณ์ในรายเดือนหมายถึงภาพรวมนี้ เพราะเนื่องจากว่ามันเสียเวลานะครับ เพราะดาวจันทร์ใช้เวลาโคจรหนึ่งเดือนตอนสิบสองราศีเลย พูดง่ายว่าถ้าจะพยากรณ์ตรงนี้ต้องไล่ทุกราศี หมายความว่ามันคือครึ่งชั่วโมงก็ไม่จบนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอไม่ไม่พยากรณ์เหมือนคนอื่นแล้วกัน แต่ผมก็พยายามหาอีกศาสตร์หนึ่งมาให้ก็คือกระโยกนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ของไทยแต่เป็นของพม่า แต่มันจะเริ่มต้นด้วยตำแหน่งโลกาวินาศแล้วไล่ไปถึงธงชัยเหมือนกันนะครับ หมายความว่าตำแหน่งปีนี้ดาวจันทร์เนี่ยเสวยในตำแหน่งของขุมทรัพย์นะครับคำว่าขุมทรัพย์เนี่ยฟังชื่อดูดีมากนะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะร่ำรวยในปีนี้ แต่แค่บอกว่าขุมทรัพย์เนี่ยถ้าแปลจริงๆเนี่ยมันแปลว่าปัญญานะครับ ผมจะแปลว่าแปลว่าปัญญา ปัญญาตอนนี้หมายถึงผู้ที่จะไปถึงทรัพย์สินสมบัตินั้นได้เนี่ยคือผู้มีปัญญา ขนาดตัวผมเองยังไปไม่ถึงทรัพย์สินสมบัตินั้นสักทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขนาดผมเป็นผู้รู้ รู้หมายถึงว่ารู้วิธีการมากกว่าชาวบ้าน ผมก็ยังไปไม่ถึงเลยนะครับ ถามว่าทำไม มันไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียว คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เอ่อ คนบางคนดวงดีหรือดวงเฮง คนบางคนดวงไม่ดี คืออับโชค ผมเป็นคนดวงอับโชคนะครับ ไม่มีโชค เสี่ยงหวยเลยเบอร์ก็ไม่เคยถูก หมายถึงไม่เคยเสี่ยงหรอก แต่หมายถึงเคยกะเกณฑ์ดูมันก็ไม่เคยถูกนะครับ แล้วก็เอ่อดีแล้วที่ไม่ลง เพราะถ้าลงนี่เสียหมดนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องการจับสลงจับสลากเนี่ยก็มีมีได้บ้างแต่น้อย คือแทบจะไม่ได้นะครับ แล้วก็คือเป็นคนไม่โชคดีอ่ะ พูดง่ายๆ ขนาดทำมันยังไม่ได้เลย แล้วนับภาษาอะไรกับการที่จะได้โชค โชคบางคนได้จากการงาน บางคนโชคได้จากเสน่หา บางคนได้โชคจากภาพลักษณ์ดูดี ถูกไหมครับ ผมอยากจะได้โชคดีกับภาพลักษณ์ดูดีมากกว่านะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าหน้าตาดี แต่หมายถึง ภาพลักษณ์ดูแบบไม่เป็นพิษเป็นภัยดูแล้วน่าเชื่อถือผมจะได้รับการเชื่อถือจากผู้ใหญ่มากนะครับจากบุคลิกภาพนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ คือไม่คดโกงไม่ไม่ชอบการแบบไม่โกงใครและไม่ชอบให้ใครมาโกงด้วยอะไรทำนองนี้ครับแล้วก็ไม่ชอบแบบ เอ่อคือรับรักษาคำพูดทำอะไรซื่อสัตย์พูดง่ายๆเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่ทำอะไรก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ถ้าไม่ชัวร์ไม่โอเคจะไม่ทำอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นนิสัยแบบนี้ดังนั้นผู้ใหญ่ถ้ารู้จักเนี่ยเขาก็จะรักเราแล้วเขาจะไว้ใจเราเพราะว่าเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ทำนองเนี้ยครับบางคนเห็นหน้าก็ก็เชื่อถือตั้งแต่แรกแล้วมีแม่ค้าหลายคนที่ผมจับเงินด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าให้ทอนตังค์ให้ให้คิดตังค์ให้อย่างเงี้ยก็มีอืม ไปไหนเขาก็แถมให้ตลอดนะครับแม่ค้าเนี่ยเพราะว่าผมจะซื้อบ่อยๆซ้ำๆอืมประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีบุคลิกประมาณนี้จะได้แบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้จะไม่ได้แบบเป็นโชคเป็นลาภแบบเป็นลาภเป็นสันเหมือนคนอื่นยังไม่มีนะครับขนาดทำมันยังไม่ได้แล้วโชคลาภมันจะมีได้ยังไงเนาะอันนี้เราก็ต้องดูตัวเองก่อนว่ามันเป็นลักษณะไหนทีนี้ขุมทรัพย์ตรงนี้มันแปลว่าปัญญาหมายถึงอาจารย์บอกว่าอาจารย์ผมบอกว่ามันเป็นการคือดาวจันทร์ได้ตำแหน่งทง ขุมทรัพย์เนี่ยแปลว่าตัวช่วยหมายความว่า มีปัญหาขัดแย้งใดๆก็ตามเกิดขึ้นในราศีจักรเนี้ยนะครับในเดือนไหนก็ตามดาวจันทร์โคจรไปสองวันครึ่งในราศีนั้นจะไปผ่อนคลายจะไปทำให้สถานการณ์เนี่ยลดความตึงเครียดลงแต่ได้แค่สองวันครึ่งเท่านั้นมันเพราะมันอยู่ในราศีนั้นแค่สองวันครึ่งดังนั้นเนี่ย พอดาวจันทร์โคจรออกไปมันก็จะเสื่อมลงเหมือนเดิมก็จะกลายเป็นว่าเรื่องทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยมีเวลาแก้ภายในสองวันครึ่งนั้นถ้าแก้ได้ก็คือจบแต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็คือลากยาวต่อนะครับอะไรทำนองนี้ดังนั้นเนี่ยขุมทรัพย์ตรงนี้แปลว่าตัวช่วยนะครับช่วยเหลือสถานการณ์ที่มันคับขันเพื่อให้มัน เบาลงแต่ มันคือช่องว่างช่องโหว่ที่เราจะหนีรอดไปได้แต่เราจะหนีปัญหานั้นได้หรือเปล่านั้นมันอยู่ที่ตัวเราศักยภาพของเราไม่ใช่อยู่ที่ดวงดาวดวงดาวแค่เป็นตัวช่วยให้เราหรือเป็นตัวบอกให้เราว่าจุดอ่อน ที่สถานการณ์ตรงนั้นคืออะไรให้เรารีบเจาะตรงนั้นแล้วรีบหนีออกไปให้ได้อย่างเงี้ยครับมันคือการมองเอ่อคล้ายๆเชิงกลยุทธ์ที่คล้ายๆกับแบบข้าศึกโจมตีเราทุกด้านมันจะมีช่องโหว่อยู่ช่องหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ช่องโหว่แต่เราต้องทะลุทะลวงช่องโหว่นั้นไปให้ได้เพราะมันคือจุดอ่อนที่สุดของค่ายกลตรงนั้นอืมอันนี้ก็คือใครดูเรื่องสามก๊กใครดูเรื่องของพวกหนังจีนกำลังภายในเยอะๆเนี่ยเราจะพอเข้าใจว่า มันทุกอย่างมันจะมีจุดอ่อนทุกกรณีเหมือนตีอ่านะฉีเหมือนตุ้นเจียอะไรพวกนี้ครับที่มันจะมีเขาเรียกว่าประตูหลายๆทิศ ล้อมรอบแล้วมันที่จะมีประตูเป็นประตูตายมันจะมีประตูหนึ่งที่เป็นประตูเป็นประตูเดียวเท่านั้นแต่เราต้องมองหาให้เจอว่าประตูนั้นคือประตูไหนแล้วเราก็จะออกไปได้ก็เหมือนกับเข้าทางไหนออกทางนั้นนั่นแหละครับทำนองนั้นนะครับทีนี้อ่านั่นแหละก็จะได้ตรงจุดนั้นอันนี้อาจจะขออภัยบางคนอาจจะงงนิดนึงว่าผมพูดอะไรนะครับอันนี้คือเรียนรู้เยอะๆครับเดี๋ยวจะเข้าใจแต่ใครที่ไม่เรียนรู้ก็ไม่เข้าใจแน่นอนอันนี้ผมบอกเลยนะครับเพราะผมพูดอะไรมักจะเป็นปรัชญาเสมอนะครับ คือเราต้องเห็นพ้องเหมือนกันนะถึงจะเข้าใจ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ข้ามไปนิดนึงแล้วมาฟังตรงนี้ใหม่ ต่อไปดาวประจำตัวจบแค่นี้เดี๋ยวอธิบายมากจะยิ่งงงนะครับ เรามาดูกันที่ การงานในเดือนนี้นะครับ กุมภาพันธ์ ได้ดาวครับดาวการงานนะครับ คือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยมาโคจรนิ่งอยู่ในราศีกรกฎแล้วถอยหลังกลับไปที่ราศีมิถุนภพวินาศ ดังนั้นต้องพึงระวังเอาไว้เรื่องของการงาน กรรมวินาศ กรรมวินาศมีความหมายหลายอย่างนะครับ หนึ่ง ตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับ มีการตกงานวินาศคือสิ้นสุด ดังนั้นสูงสุดร้ายสุดคือการตกงาน หมายถึงโดนเลิกออฟพนักงานก็ได้ จะหมายถึงเราลาออกเองก็ได้ มันแล้วแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือ มันมาจากเดือนปุตตะ แปลว่ามันจะต้องได้เริ่มต้นใหม่นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งไม่ได้แปลว่ามันจะต้องตกงานอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะปิดคลิปกัน ไปก่อน คืออย่างนี้ เป็นงานย้ายงานก็เป็นไปได้นะครับ เพราะอังคารหมายถึงการเคลื่อนที่ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลมเช่นเดียวกัน หมายถึงการ เปลี่ยนแปลงนะครับ พวกธาตุลมคือการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด คือการไม่อยู่ นิ่ง ไม่อยู่กับที่ การที่อยู่กับที่อยู่นิ่งๆ มันก็จะต้อง วินาศก็คือเสื่อมลงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ทุกอย่างเสื่อมลงก็ต้องเดินทาง วิ่งเต้น แก้ไข แล้วก็พัฒนาตัวตน อังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งการ action พอถอยหลังในเรือนวินาศร้ายสองต่อ หมายความว่า ทุกอย่างจะต้องกลับไปแก้ไขในอดีต หมายถึงว่าสิ่งที่เราเคยทำมาไว้ แล้วเราต้องกลับไปแก้ไข ไม่ได้อดีตนี่ไม่ได้หมายถึงอดีตชาติ ไม่ต้องไปคิดถึงขนาดนั้น อย่าไปคิดไปทางไสยศาสตร์ ช่องนี้ไม่เอาไสยศาสตร์นะครับ อดีตที่ผ่านมาที่เราเคยทำ แต่มันมีปัญหายืดเยื้อคาราคาซัง เราต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุครับ ถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุ แก้ไม่ได้ แล้วทุกอย่างก็จะพังทลายลงมา แปลว่ามันหมดอายุแล้ว มันหมด มันหมดความเป็นไปได้ที่เราจะต้องเดินต่อในเส้นทางนั้นแล้ว มันก็คือจบลง ก็คือไปต่อไม่ได้เนาะ คือทางตันพูดง่ายๆนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปที่เดิมก็คือเริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่สูงมากนะครับสำหรับคนกรกฎเนาะในเดือนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะต้องจบจากที่เดิม และไปต่อที่ใหม่ แต่มันหมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรเฉยๆก็เป็นไปได้นะครับ ย้ายตำแหน่งย้ายหน้าที่กัน บางคนไปรับตำแหน่งในแดนไกลเนี่ยวินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าเพิ่งวิตกว่าจะต้องตกงานเพียงอย่างเดียว แต่ตกงานนั้นคือหนึ่งในช้อยที่ทุกคนอาจจะต้องเจอ ใช้คำว่าอาจจะนะครับ บางคนอาจจะต้องเจอนะ ก็ทำใจไว้ด้วยเนาะ แล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยว่า เศรษฐกิจมันแย่มากนะครับในตอนนี้ เพราะตัวผมเองคุณรู้ไหมว่าขนาดเราเป็นหมอดูเนี่ยยังมีปัญหา คนที่รับปรึกษาแก้ไขให้กับคนอื่นยังมีปัญหา ยัง ยังเขาเรียกยัง ไม่ได้ดี แสดงว่ามันเป็นกรียุคแล้วนะครับเพราะว่านักแก้ไขปัญหาคือจะต้องได้เงินตอนที่มีปัญหาถูกไหมครับอย่างเศรษฐกิจไม่ดีคนต้องมาปรึกษากันเยอะแยะเลยแต่เนี่ยไม่ใช่มันคนละเรื่องมันคือเราก็เป็นไปตามทุกคนด้วยก็คือเป็นไปตามส่วนรวมดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่ามันเป็นกรียุคแล้วเพราะว่า ปกติพวกนักนักแก้ไขปัญหาจะต้องได้ดีจากวิกฤตแต่อันนี้คือเสียจากวิกฤตดังนั้นเนี่ยมันก็คือมันเริ่มแปลกๆละเริ่ม ไม่ใช่ละอะไรทำนองนี้ครับแต่ก็ไม่แปลกหรอกก็เข้าใจอยู่ว่าดวงดาวมันคือปีนี้เป็นปีงูไฟพ่นพิษมากเลยนะครับก็ตามนั้นแหละทีนี้ การงานไปแล้วต่อไปการเงินเนาะการเงินของคุณเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในราศีมังกร ในช่วงแรกนะครับแล้วก็ หนึ่งถึงสิบสอง กุมภาพันธ์พอสิบสามกุมภาพันธ์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะครับไปเป็นประ กระดุมพระไปเป็นประเนี่ยหมายถึงการเงินเนี่ยไม่แน่ไม่นอนไม่คงที่ และในเรือนมรณะมีค่าใช้จ่ายสูงกระดุมพระมรณะมีเรื่องเสียหายด้านการเงินคำว่าเสียหายด้านการเงินมีหลายรูปแบบหนึ่งคืออาจจะเกิดมรณะเนี่ยหมายถึงความเสื่อมหมายถึงอาจจะมีการหรืออุบัติเหตุก็คือการเฉี่ยวชนนะครับเช่นสมมติเราเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนไม่ได้มาคือเฉี่ยวชนไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออุบัติเหตุตามนั้นแต่คำว่าเฉี่ยวชนหมายถึง เอ่อจะมีเรื่องเสียตังค์ที่เกี่ยวข้องกับเสียหายคือเสียหายก่อนแล้วเกิดความเสียตังค์แต่ไม่ได้หมายถึงตัวเราจะเป็นอะไรนะครับไม่เกี่ยวกันนะอ่าเพราะว่าดาวจันทร์ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับมรณะแต่การเงินไปมรณะแปลว่ามันจะมีเรื่องให้เสียหายแล้วจะต้องใช้เงินไปเอาเงินไปชดใช้อ่านั่นแหละทำนองนั้นก็อย่างเช่นรถถูกเฉี่ยวมารถอาจจะไป เฉี่ยวกับไอ้เสาไฟฟ้าข้างบ้านก็ได้อ่าหรือไม่ก็ขึ้นฟุตบาทแล้วมันไปชนกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้อันนี้ก็คือจะต้องมีเรื่องเสียตังค์ซ่อมเคาะเนาะเออรถอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เอ่อมันอาจจะหมายถึงกระดุมพระมรณะหมายถึงโดนหลอกโดนโกงได้ด้วยนะครับเพราะมรณะเนี่ยหมายถึงการสูญเสียด้านการเงินหมายถึงเงินหายเงินตกหล่นสูญหายเงินถูกยักยอก เอ่อโกงทำนองนี้ได้หมดคือมรณะคือเสียหายอะไรก็ได้ที่แปลว่าเสียหายแปลว่าอยู่ๆเงินของฉันก็หายไปอ่ะนั่นแหละก็ทำนองนั้นแหละอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับก็คิดเอาเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับอันนี้คือแปลแบบภาพรวมเพราะว่ามันเจาะจงไม่ได้ทีนี้ดาวเสาร์มาจากเรือนปัตตนิมรณะแปลว่าอาจจะเป็นกรณีหุ้นส่วนหรือไม่ก็มีเพศตรงข้ามและคู่กรณีเกิดขึ้นก็เมื่อกี้บอกแล้วการเฉี่ยวชนก็จะมีคู่กรณีเกิดขึ้นหรือ คู่ครองก็จะทำให้เรื่องมีเรื่องแล้วเราก็ต้องใช้เงินเนี่ยไปช่วยเหลือเขาก็ต้องเสียเงินหรือจะเป็นเรื่องของการโดนโกงนะครับปัตตนิมรณะนำความเสียหายมาสู่นะครับหมายถึงคู่กรณีเรานำความเสียหายมาสู่เราทำให้เกิดการเสียทรัพย์และอาทิตย์กับเสาร์คือร้อนอกร้อนใจก็หมายถึงเหมือนเพลิงเผาใจดังนั้นเนี่ยพอมันอยู่ในมรณะเดินทางครับจะเป็นตัวแก้ปัญหาจะลดลงจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยโอ้โห ยังกับไฟมอดไหม้ตัวเรานี่คือร้อนไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าคู่ร้อนรนเพราะเป็นดาวคู่ธาตุไฟนั่นเองนะครับก็เดินทางซะทุกอย่างก็จะทำให้เรื่องน้อยลงนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ไม่เกิดเรื่องนะเกิดแต่น้อยลงนะครับ มีไม่กี่มีไม่กี่เรื่องถ้าอยู่ที่เดิมนี่ปัญหาพอกพูนทวีคูณมาเลยเหมือนดินพอกหางหมูต่อไปเรื่องของ ความรักความรักเป็นดาวเสาร์ไปตกในมรณะอีกแล้วนะครับดังนั้นความรักไปมรณะ รักที่เกิดการพลัดพรากสูญเสียนะครับหรือมีความโศกเศร้ากับความรักหมายความว่าหนึ่งคือผิดหวัง คำว่าผิดหวังหมายถึงจีบใครก็ไม่ติดก็หมายถึงเขาไม่เลือกเราอ่ะเออสองปัตตนิมรณะคือหย่าร้างนะครับเพราะว่ามรณะคือความสูญเสียไงก็คือก็คือหย่าร้างนะครับ ปัตตนิมรณะก็หมายความว่า เอ่อ การจากราไป คือจากเป็นจากตายนะครับแต่ไม่แนะนำว่าจากตายส่วนมากจะเป็นจากเป็นจากเป็นก็คือเลิกกันคือหมายถึงไม่ได้แต่งงานแต่เลิกกันปกติหมายถึงได้ทั้งหย่าร้างและก็ทั้งเลิกกันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งปัตตนิมรณะจึงหมายความว่าการพลัดพรากก็หมายความว่าอาจจะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศอาจจะต้องไปทำงานต่างประเทศอะไรทำนองนี้เราแยกจากกันทำนองนี้ทุกอย่างไม่ได้มาบอกให้ใครเลิกกันเสี้ยมให้ใครทะเลาะกันใดๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องจุดจุดนี้แต่เราแปลจริงๆว่าปัตตนิมรณะมันแปลว่าแบบนี้เห็นไหมครับเออเราแปลเราอธิบายให้ฟังทุกขั้นตอนแล้วว่ามันแปลแบบนี้ ตามจริงโบราณอาจารย์เขาก็ห้ามไทยนะครับแต่ผมว่าสมัยนี้แล้วอ่ะมัน มันเข้าใจกันแล้วนะครับเพราะว่า คือเราอย่าไปทุกข์ร้อนกับมันเพราะว่าเรื่องอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอีกอย่างหนึ่งกรรมคือการกระทำในเมื่อคุณเจอวิบากกรรมก็คือกรรมที่คุณทำด้วยความคิด การพูดและการกระทำของตัวคุณเองก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองคุณเป็นคนเลือกทำเองไม่มีใครจับมือคุณหรือเปล่าถ้าถ้ามีคนจับมือคุณอ่าคนนั้นแหละคือคนผิดแต่ถ้าคนที่ไม่ได้จับมือหรือโน้มแนวอ่าเขาเรียกว่าโน้มนำความคิดคุณให้เลิกอ่ะหรือหรือไม่แบบว่าไปยุให้คุณเลิกกันอย่างเงี้ยเออก็แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนเลิกเองถูกไหมดังนั้นเนี่ยหรือเอ่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเองก็อาจจะเป็นเพราะ relationship ของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันปะทะกันเขาเรียกว่าเหมือนกับคู่เวรคู่กรรมอะครับเออดังนั้นเนี่ยคุณจะโทษใครล่ะก็ต้องโทษตัวเองสิเพราะทุกอย่าง มันเกิดขึ้นจากเขาเรียกว่าเล่นเองเจ็บเองดังนั้นคุณต้องเข้าใจว่าคุณกำลังลงสนามคุณก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะเจ็บเนาะเพราะว่าไม่มีใครทำคุณได้หรอกมีแต่คุณทำตัวคุณเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีคนอื่นชักจูงและแนะนำได้แต่ไม่มีใครทำคุณได้หรอกครับมีแต่ตัวคุณนี่แหละที่จะไปเอาคำพูดของเขาอะมาใส่ใจแล้วก็ทำตามนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าเผื่อคุณไม่ได้คือเราไม่สนไม่แคร์ใครเราเป็นตัวของตัวเองก็คือเล่นเองเจ็บเองเนาะดังนั้นก็ต้อง ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับบางคนเนี่ยโทษทุกสรรพสิ่งเลยโทษทุกคน ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแต่ไม่เคยโทษตัวเอง แล้วก็บอกว่าคนนู้นเพราะคนนู้นเพราะคนนี้ไม่จริงอ่ะคนเราทุกคนเนี่ยมันเพราะตัวเองนี่แหละมันจะเป็นเพราะใครก็กรรมคือการกระทำ แล้วเราเป็นคนเลือกเองอ่ะไม่มีใครเป็นคนบังคับให้เขาเลือกซะหน่อยถูกป่ะครับนั้นกรุณาเข้าใจด้วยอย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ ต่อไปการงานการเงินความรักต่อก็คือเรื่องของการโดนหลอกโดนเขาเรียกว่ามือที่สามเกิดขึ้นด้วยนะครับถามว่าใครได้ทั้งคู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าคือมันไม่ได้ระบุว่าใครเพราะว่าปัตตนิไปมรณะ อ่ามรณะสุภะก็ ก็เน้นไปที่คู่มากกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่า ปัตตนิมรณะมรณะสุภะเนาะทีนี้ มันอย่างนี้ครับศุกร์ราหูเขาจุราระวังภัยก็คือมือที่สาม เนาะก็คือต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้จะมีการฟ้องร้องด้านการเงินเกี่ยวข้องกับเอ่อเขาเรียกว่าฉ้อโกงด้วยนะครับคือการเงินน่ะมันจะมีปัญหาและจะมีการฟ้องร้องคดีความคือพุธราหูด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นต้องพึงระวังไว้มากๆเขาจะเอาภาพลักษณ์ความสำเร็จมาล่อเราเพราะว่าสุภานี่คือ ดูสำเร็จก็คือพวกนี้ว่าดูดีมีมีฐานะมี ความน่าเชื่อถือนะครับ ด้วยการเล็งไม้กระดาวเกตก็คือสาชาก็หมายถึงการชักจูงชักชวนนั่นเองนะครับและเกิดการเสียทรัพย์แน่นอนนะครับต้องพึงระวังไว้มากๆนะ มันมีลาภเสื่อมลาภเนี่ยมฤตยูในเรือนวินาศในเรือนสุลาภะเนี่ยหมายถึงจะรวยก็รวยพลิกไปเลยจะจนก็คือพลิกไปเลยนะเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยต่อไปเรื่องของสุขภาพครับก็คือดาวราหูไปตกเรือนสุภะก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอกไปแต่ระวังเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วยอาจจะต้องไปดูแลผู้ ผู้ใหญ่หรืออาจมีการสูญเสียผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับยังมีต่อไปถึงเดือนพฤษภาคมครับสุดท้ายคือโชคลาภโชคลาภของเราก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนสุภานี้ดีลาลาภาสุภาคือได้ดีได้โชคลาภจากผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่มีดาวลายๆอยู่เนี่ยหมายความว่าให้ดูให้สังเกตดีๆก็อย่างที่บอกไปว่าเขาจะเอาภาพลักษณ์ความสำเร็จมาล่อเราสุดท้ายจะชักชวน ชักชวนชักจูงเราให้เกิดการลงทุนแล้วจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นโดนหลอกโดนโกงและฟ้องร้องคดีความตามมาดังนั้นเนี่ยมีคนที่ดีคอยช่วยเหลืออยู่แต่ก็มีคนที่จะคอยปอกลอกด้วยเอาภาพลักษณ์คาบลักษณ์ความสำเร็จมาล่อเราเช่นเดียวกันดังนั้นดูด้วยว่าใครของจริงของเก๊นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ